ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็สวัสดีผู้ที่อยู่ที่ห้องทำงานกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหนี่เป็นภาพที่เรียกว่าไปทุกสื่อหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี้ผมเปิดดูทุกฉบับนะ
แชร์กันอุตลุดเลย
แชร์กันอุตลุดเลยนะฮะกับภาพ
เราสองคนก็เลยกลายเป็นตัวละครในภาพนั้นด้วย
ตกลงภาพนั้นมันหลุดออกมาหรือเปล่าเนี่ยส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเห็น 2 ปออยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ได้หลุดหรอกตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าคุณอ้นเป็นคนโพสต์ คลิปนะ ภาพนั้น
ภาพนั้นแล้วออกมาจากโฆษกรัฐบาลด้วยนะฮะมาของไตรคุณไตรสุรีก็โพสต์ออกมา
ค่ะ คือมันเกิดเป็นประเด็นหลายประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ลุงตู่คุยกับสองคนนี้คือเรื่องอะไร
ครับ
นะคะ
ในภาพก็จะมีคุณอนุทินนะครับมีบิ๊กป๊อกอนุพงศ์
อ่าฮะ และอันที่สองก็จะมีเพจที่เขาเป็นอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล เขาก็โพสต์บอกว่าคนโง่ดูรายการโง่
<laughs>
เขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะ เรื่องความโง่มันก็ต้องดูนะดูทั้งในแง่การเรียนและผลงานใช่ไหมครับ ถามว่าลุงตู่เนี่ยเขาเคยลงนิตยสารนะว่าเขาเป็นคนเรียนเก่ง
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยตอนเขาเรียนเขาก็โดดเด่นมากใช่ไหมคะ
แต่ สังเกตดูบนโต๊ะนะฮะลุงตู่ไม่ได้เลือกแต่จะดูทีวีอย่างเดียว
เป็นหนังสือพิมพ์ด้วย
มีหนังสือพิมพ์หลากหลายฉบับแล้วก็เป็นหลายสื่อที่อยู่ตรงนั้นด้วย
และการที่ลุงตู่เป็นทหารจนกระทั่งได้เป็นผบ.ตบ.นี่ตกลงโง่เหรอคะถูกไหม
ผมว่าคนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคงไม่มีความคิดอะไรที่แยกแยะอะไรไม่ได้หรอก
แล้วก็เราสองคนเป็นคนทำรายการที่เขาบอกว่าคนโง่ดูรายการคนโง่ ถ้าหากพี่จะเล่าประวัติการเรียนพี่เนี่ยแล้วเขายังจะเรียกว่าพี่โง่ไหม
ครับ
พี่เป็นนักเรียนทุนมาตั้งแต่มัธยมจนตั้งจบปริญญาเอก
ครับ
ไม่เคยใช้สตังค์ตัวเองเรียนเลยแล้วก็สอบได้ที่หนึ่งมาโดยตลอดนี่ตกลงโง่ไหม
เพราะฉะนั้น
และเคยเป็นคณบดีด้วยนะ
<laughs>
คือคนเราก่อนจะพูดจะอะไรต่างๆดูความจริงเชิงประจักษ์หน่อยดีไหม
ครับนะฮะเราก็จะดูข้อเท็จจริงไปด้วยกันนะฮะแต่จากภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีการจับสังเกต ถึงบุคคลที่อยู่ในภาพเอ๊ะเหมือนขาดใครไปสักคนหรือเปล่า หรือว่าส่งใครมาแทนใครหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นมีลุงป้อมอยู่ในนั้นเลยครับ
ต๊อบเราจะรู้ไหม ว่าสองคนนี้เขาไปที่บ้านป่ารอยต่อมาแล้วแล้วก็ได้รับบัญชาอะไรบางอย่างมาปรึกษากับลุงตู่
ไม่รู้หรอกครับ
ก็นั่นไงเราไม่รู้เราก็สามารถที่จะสันนิษฐานได้ใช่ไหมไม่ใช่ไปมองแต่ทำไมไม่มีลุงป้อม
ไม่รู้ล่ะ
นั่นคือถ้าจะมองหาเรื่อง
แต่ก่อนหน้านี้หัวกระไดไม่แห้งอ่ะใครๆก็รู้
ถ้าจะมองหาเรื่องก็คือไม่มีลุงป้อมแต่พี่ไม่หาเรื่องพี่ก็เลยบอกว่าเขาอาจจะไปคุยกับลุงป้อมมาแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมาคุยกับลุงตู่ต่อในฐานะที่เป็นเจ้าของนโยบายตั้งแต่เบื้องต้นถูกป่ะ
ครับ อืม ครับ อือฮึถูก
ขณะนี้ลุงตู่ไม่สามารถเซ็นได้ไม่สามารถอนุมัติได้
อืม
ลุงป้อมเป็นคนทำแทน แต่นโยบายต่างๆโครงการต่างๆมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยลุงตู่ยังนั่งอยู่ในตำแหน่ง
ใช่
แล้วงานก็เพื่อไม่ให้สะดุดมันก็ต้องต่อไปใช่ไหม
อืม
<coughs> ต๊อบเวลาที่คนมาทำงานต่อเนี่ย เขาก็ต้องรู้ว่าคนเก่าทำอะไรทิ้งไว้ยังไงบ้าง มันไม่แปลกหรอกนะ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเข้าพบกับคนที่กำลังพักงาน
แต่เมื่อวานฟังที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะที่นักข่าวก็ถามคำถามว่าไปคุยอะไรกันมาแล้วกินข้าว อะไรกันมาแกก็ตอบว่าก็ไปคุยเรื่องของการเร่งรัดนโยบายรัฐบาล
นั่นไง พี่ว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
อืม
คือคนหนึ่งพักแต่คนอื่นยังทำงานอยู่มันก็ต้องมีการถามไถ่กันบ้างว่าในช่วงที่ท่านพักท่านอยากให้เร่งรัดอะไรบ้างครับ
อืม อืม
ได้ไหม
ได้
ในที่ท่านพักท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรที่จะฝากฝังพวกเราบ้างไหม
ครับ
ได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้นถามว่าเราอยู่ในภาวะโควิดคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปคุยกับคนที่กำลังพักงานกันนายกแต่เป็นคนที่เป็นเจ้าของนโยบายพี่ไม่เห็นจะแปลกอะไรตรงไหนเลยต๊อบใช่ไหม
อืมอืม
ขณะเดียวกันเนี่ย บิ๊กป๊อกเนี่ยเขาดูแลมหาดไทย มหาดไทยเนี่ยคือเรื่องความสงบ
ครับ
นะคะ ต๊อบเรามีปัญหาเรื่องความสงบอยู่หลายเรื่องนะเช่น
อืม
แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในช่องทางธรรมชาติอันนั้นเป็นหน้าที่กระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะ
อันนี้ก็เกี่ยวข้องใช่กระทรวงปก
ขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราจะทำให้เราพ้นจากโควิดเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ต๊อบจำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยที่นายกเขาดึงเอากฎหมายหลายฉบับมาอยู่ที่มือแต่สิ่งหนึ่งที่เขาให้คือ
ดูด้านการปกครองครับ อืม
เขาให้อำนาจผู้ว่าในการจะประกาศเปิดประกาศปิดในเฉพาะที่ของตัวเอง
อืม
นั่นคือหน้าที่ของมหาดไทย
อืม
ไม่แปลกเลยจะไปคิดอะไรให้เป็นเชิงลบโอ้นี่เขาแตกแยกกันหรือเปล่านี่โอ้โหที่สองคนนี่ มาหาพลเอกประยุทธ์โดยไม่คุยไม่มีพลเอกประวิตรอยู่ด้วย
อืม
คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไปหาใครมาแล้วคุณรู้ได้ยังไงเขาฝากฝังอะไรกันหรือเปล่า
แหมแต่คนที่เขาฟังคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เขาก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้เวลาให้สัมภาษณ์สื่อพูดอย่างแต่เวลาเข้าไปในห้องพูดอีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นเป็นสิทธิของผู้รับสารตอบ
อืม
สองคนเราพูดเนี่ยเราคือผู้ส่งสาร
ครับ
คนที่นั่งดูอยู่หน้าจอเขาจะเชื่อเราก็ได้ไม่เชื่อเราก็ได้
อา
สิทธิของทุกคนนะ มนุษย์เรามีสิทธิแห่งการแสดงออกและสิทธิแห่งการรับรู้
อืม
และเมื่อรับรู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นเรื่องของพื้นเพของตัวเอง
อืม
สมมติว่าเราเป็นพวกสามกีบเราก็บอกเชื่อมึงหรอก แต่ถ้าเกิดเราเป็น
เขาดูอยู่
สลิ่มเราก็จะบอกว่าใช่เนาะมันก็ต้องเร่งรัดเนาะ
เออ
มันก็ต้องถามไถ่คนที่เขาวางนโยบายไว้
อืมอืม
ว่ามีอะไรเขาอยากจะเร่งรัดที่จะฝากฝังบ้างเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาพ้นจากตำแหน่งนายกนี่เขายังเป็นนายกอยู่เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคุยกับเขาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อืมอืม อืมแต่ก็มีสามกีบหลงเข้ามาดูอยู่หลายวันนะรายการเราเนี่ย
ก็ดูไปเลย
<laughs>
แล้วดูแล้วไม่เชื่อเป็นสิทธิของคุณเราก็เคารพที่คุณจะไม่เชื่อเรา
อ่ะ แต่ผมถามกรณีนี้ก่อนว่าเอาในเมื่อสามคนที่เขาคุยกันในห้องเนี่ยถามว่า ถ้าคุณอนุทินหรือคุณอนุพงศ์นะฮะบิ๊กป๊อกเนี่ย ในเมื่อลุงป้อมเนี่ยนะเป็นรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติราชการแทนนายกเนี่ยนะฮะทำไมถึงไม่ได้ไปพูดเพราะตอนนี้นะลุงป้อมเหมือนกับว่าจะมีอำนาจหน้าที่ในการนู่นนี่นั่นแล้วจากนี้ไปเนี่ย
รักษาการ ก็อย่างที่พี่บอกตอบไงเรารู้ได้ยังไง ว่าคนเหล่านี้เขาไม่ได้เข้าบ้านรอยต่อก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นสมมติพี่เขียนบทละครนะ
อ่าฮะ
สวัสดีครับลุงตู่ เมื่อวานนี้ผมไปพบกับลุงป้อมมาที่ป่ารอยต่อ
ว่าไงว่าไง
ท่านเองก็เป็นห่วงงานที่กำลังดำเนินการอยู่ท่านฝากฝังเรื่องนี้มาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านฝากฝังมามันก็เกี่ยวข้องกับท่านซึ่งเป็นคนวางนโยบายด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับท่านเรื่องนี้ตามที่ได้ฟังมาจากลุงป้อมนะครับ
อืม อืมอืมก็ดีผมก็ได้ฟังอยู่นะตอนที่ video conference อ่ะ
<laughs> ถูกไหมล่ะมันก็เป็นบท
ก็มอบหมายให้ไปแล้วกัน
คือจะหาเรื่องหรือไม่หาเรื่องแค่นั้นแหละนะคะเพราะเอิญพี่เกิดมาไม่ได้มีเสียไม่ได้มีจอบไม่ได้มีพลั่วมาจะได้มานั่งแซะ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 
<laughs> เออ อื มอืมแต่คิดว่าผมว่า อันนี้ผมเดาเองนะคิดว่าเขาคงจะได้คุยกันเรื่องของประเด็น8ปีไหมเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไหมรวมถึง15วันที่ลุงตู่เนี่ยจะต้องเขียนส่งการบ้านอ่ะส่งการบ้านให้ศาลอ่ะ
เขามีฝ่ายกฎหมายเขียน
เหรอ
ฝ่ายกฎหมายเขาก็ออกมาพูดแล้วนี่ว่าต้องเขียนอะไรยังไงบ้างเขาก็บอกแล้ว
อืม
และในขณะเดียวกันถ้าจะพูดมันก็ไม่แปลกตอบสมมุติว่านะ ถ้าเกิด พี่จะต้องเดินมันไม่ต้องสมมตินะเรื่องจริงวันที่4ถึงวันที่13พี่เดินทางต่างประเทศอะ
ครับ
แล้วก็ต้องทำรายการกับคนอื่นอะ
อืม
ต๊อบก็ต้องมาถามพี่ไหมล่ะ
ต้องฮะ
ว่าพี่มีอะไรฝากบ้างไหม
<laughs> ครับ
ในช่วงที่พี่ไม่อยู่เนี่ยจะ
อืม
ให้เล่นอะไรยังไง
อืม
มีโอกาสที่เราจะออนไลน์กันจากต่างประเทศบ้างได้ไหมมันถามได้ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ได้หลายประเด็นเลยนะเรื่องของการทำงานเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่
คือไม่รู้อย่าไปมโนเอาอย่างละกัน
อืมอืมอืม
คือถ้ามโนเนี่ยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนมโนต๊อบถ้าต๊อบเป็นสามกีบต๊อบก็มโนอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าต๊อบเป็นแดงต๊อบก็มโนอย่างหนึ่ง ต๊อบเป็นสลิ่มต๊อบก็มโนอย่างหนึ่งทั้งสามมโนนี้อาจจะผิดหมดก็ได้
แต่สามมโนที่ว่ามานี้เขาอาจจะรู้ว่าอยากจะรู้ว่าสามพี่น้องเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยคิดว่าจะแยกก๊กกันไหม
ไอ้อยากรู้นะเหมือนกันมโนต่างกันแต่อยากรู้ว่าเหมือนกันและที่มโนออกมานะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งถูกหรือจริงๆ
ครับ
ผิดทั้งสามคนเลยืก็ได้
อ ม
ตอบเขาบอกว่า ให้คนสงสัยว่าเราโง่ดีกว่าพูดแล้วเขาเลยมั่นใจว่ามึงโง่
มึงรู้ <laughs> พูดไปแล้วกลายเป็นว่าโง่กว่า
ใช่เพราะฉะนั้น สิ่งที่มโนเอาไว้ในใจเดี๋ยวหน้าจะแหก พอความจริงปรากฏหน้ามันจะแหก
เอา ครับฮะจากภาพนี้ภาพเดียวนะฮะเราเห็นประเด็นที่เรียกว่าเมื่อวานนี้จนถึงณวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยหลายคนก็โอ้โหคิดกันไปต่างๆนานาบางก็บอกนี่หลุดมาหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าไม่ได้หลุดออกมานะเพราะนี่เป็นภาพที่ออกมาจากทางโฆษกรัฐบาลเป็นผู้เผยแพร่ด้วย
ใช่คุณอ้นก็เป็นคนเผยแพร่
ครับ